ครับผมเปิดคลิปนี้นะครับ ก็คือผมจะพาทุกท่านมาดูเส้นทาง จากทางเส้นทางเอราวัณหนองหินนะครับ อยู่โซนจังหวัดเลย สังเกตเส้นสีแดงที่ตัดอยู่ ฝั่งหนึ่งก็จังหวัดเลย ฝั่งหนึ่งก็หนองบัว ที่สามารถที่จะเดินทางในระยะเวลาแค่ 20 กว่านาทีก็ถึงอบต.อุทัยสวรรค์แล้วนะครับ จากที่ศูนย์อบต.ผาสามยอดนะครับที่เส้นเอราวัณฝั่งเมืองเลยกับหนองบัวเนาะไปดูกันเลยครับ ครับ ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามและผู้ชมนะครับ ก็ช่องคนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับวันนี้ผมจะเจาะลึกเลย ตั้งแต่ถ้าเราจะเทียบกับเวลาที่เกิดขึ้นในเวลานั้นแล้วเราจะสามารถเดินทางไป
นี้เรา มาจับ ทาง เราคนเมืองหนาวเดินทาง
สู่ที่ศูนย์อบต.
ออกจากโคกอีโต้
ได้ ใช้เวลานานไหมถ้าผมอยู่จังหวัดเลยนะครับ
โคกอีโต้ที่ว่า
ตอนนี้อยู่จังหวัดเลย ซึ่งเส้นอบต.
จะสามารถลัดไปที่
อุทัยสวรรค์นี้มันอยู่ตรงที่นากลางหนองบัวนะครับ อันนี้ผมไม่ใช่ว่ามาตอกย้ำกับ
เขาเรียกอะไรลัดไปที่ อำเภอ
ญาติเด็กนะครับ ก็คือเราจะทำให้ดูว่าคลิปเปิดฉากนี้ว่าเราจะวิ่งรถเนี่ย
นากลาง หนองแดงนะครับ
มันมีเส้นไหนบ้างที่วิ่งไปสามารถวิ่งไปที่อบต.อุทัยสวรรค์ได้อย่างรวดเร็วที่สุด
ก็เป็นเส้นทางลัดที่ว่าใน จะลัดออกจากโคกอีโต้
ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเอราวัณจังหวัดเลย
ทะลุ
หน้าศูนย์อบต.
ว่ามันสามารถที่จะออกอุทัยสวรรค์ได้
ผาสามยอดนะครับ
นะครับ
โรงเรียนผาสามยอดวิทยาคมนะ ตอนนี้ผมใช้
เมืองเนาะ
เส้นทาง
ทีนึงไม่ได้บอก
นะครับก็คือเดินทางเส้นหนองตูม
เส้นทางนี้เดี๋ยวผมจะจับ
ตอนนี้ ผมมุ่งหน้าไปที่อำเภอ
แล้วผมจะ อัพภาพ
นากลางแล้วนะครับก็เส้นทางลัดนี้ใช้ระยะทางแค่ไม่เกิน
ทาง ภาพ ว่าเส้นถนนมันเรียก
18 กิโลเมตรนี่แหละครับ ประมาณนี้เลยที่ผมวิ่งดู
นี้เราจะ
นะครับ จากในแผนที่นี่มันจะต่างกันนิดนึง
พาไปดูเส้นทางนี้เลย ว่ามันไปได้จริงไหม โอเคไปครับ
ตอนนี้มันจะเข้าเขตบ้านหนองตูมนะครับหนองตูม เรามุ่งหน้าไปเดี๋ยวจะจับกิโลด้วยว่า ออกเส้นคือพูดง่ายว่าผมจะพาวิ่งลัด เส้นตัดโคกอีโต้นเอราวัณนะครับ เส้นเอราวัณหนองหินนะ ที่ว่าเป็นเส้นสายในนะครับ ถนน ว่ามันจะทะลุออกบ้านเส้นถนนฝั่งแดง ถนนฝั่งแดงก็คืออยู่เส้น ของที่ว่ามันจะตัด ทั้งอบต.อุทัยสวรรค์ ครับ ก็ตอนนี้ผมถึงตรงที่ มันเป็น ไอ้บ้านหนองตูมตรงนี้บ้านหนองตูม นะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งต่อไปอีกว่าบ้านหนองตูมมันจะไปทะลุบ้านอะไร คือเส้นนี้ผมออกจากโคกอีต้นแล้วนะครับ ยกขึ้นยังไงบ้าง นี่ครับมันจะมีป้ายนาสมนึก นะครับ ป้ายนาสมนึกออกซ้ายซ้ำม่วงออกขวาแต่เราจะตรงไป นะครับ เราจะตรงไป เดี๋ยววันนี้ผมพาเจาะถนนเลย ทุกคนหลายๆคนจะได้มาเอาห้างอะไรไปบ้างเขียนเลย ทุกคนหลายๆคนจะได้ว่าเส้นไหนที่มันใกล้สุดเนาะ นี่ก็ทางมันจะเป็นแบบนี้ เราดูไปด้วยกันเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้ก็คือ ไอ้ความหมายคนเมืองหนาวนะจะให้มันไปทะลุเส้นอุทัยสวรรค์เลย นะครับอุทัยสวรรค์แล้วก็อะไรนะ ที่ว่าก่อเหตุเมื่อกี้นี่แหละอบต.ตอนนี้ก็คือมันเป็นเส้นลัดที่ใกล้ที่สุดนะครับจากเขตเอราวัณ นี่ มาถึงตรงวัดตรงนี้เราจะเลี้ยวซ้ายนิดนึงนะครับเลี้ยวซ้ายนิดนึง เลี้ยวซ้ายนิดนึง นี่ครับ แล้วมันก็จะเป็นทางแยกแบบนี้แล้วก็วิ่งตรงเลย ถนนก็ถือว่าเขาทำดีมากนะไม่มันสั้นไหล บ่ติด ดูก่อนนะครับ เป็นถนนแบบนี้ กดแขนบ่เอาตั้งบ่ ก็ถนนดีมากตรงนี้อันนี้เดี๋ยวผมคนเมืองหนาวจะอัปเดตให้ดูอีกรอบหนึ่ง ว่ามันจะเป็นแผนที่แบบไหนนะครับแผนที่ที่ว่าเส้นทางตรงเนี้ย เขาเรียกอะไรทุกคนบางครั้งก็ คือจะได้จับเส้นทางถูกเส้นทางลัดตรงนี้ ใครที่อยากมาจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันเลยว่าโอ้ ครับจะได้ดูไปด้วยกันเลยว่าเส้นนี้มันลัดมานี่ได้จริงเนาะ นี่เลย ทางถนนตอนแต่ก่อนมันเป็นถนนไอ้ดินแดงนะครับ ก็ถือว่าถนนไม่ดีขนาดนี้หรอก แต่ตอนนี้โอ้โหทำแบบ ดูครับคือวิ่งได้แบบจะจัดจ้านเลยครับ รถเก๋งมาสบายแต่ก่อนรถเก๋งลำบากนะครับมาตรงนี้ อัดวิดีโอแล้วก็ตอบจังหน่อยเดี๋ยวจะบอกว่าตอบตัวนี้กับตอบตัวนี้นะ ตอบให้มันหอดทีที่อ่ะ ครับตอนนี้มัน ถนนมันมาถึงตรงนี้แต่ว่ารถใหญ่ไม่ควรแนะนำนะครับเพราะว่า พอมาถึงจุดนี้จริงๆถนนมันจะพัง ถนนมันจะเล็กหน่อย ก็คือถ้าเป็นรถใหญ่ก็ผมก็ไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำเลย ถ้าเป็นพวกรถแม่เดียวก็น่าพอมาได้อยู่ เพราะว่ามันก็จะเป็นทางลัดนะครับประเด็นมัน นี่ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับเมื่อกี้นี่เราออกมาจากบ้านหนองตูม มันจะเข้าบ้านอะไรมาดูพร้อมกันชื่อบ้านจะอ่านให้ฟังเลยนะครับ นี่มันจะมาชนบ้านนี้เลย แบบนี้ นี่ครับที่จริง ถ้าเราจะไป อุทัยสวรรค์นะแล้วก็เลี้ยวนี่เลยนี่มันจะทางสามแยกแบบนี้ ครับเราก็เลี้ยวมานี่เลย ก็ไปอบตคือมันจะเป็นเส้นที่ว่ามันจะทะลุ เส้นอบต.อุทัยสวรรค์แล้วเนาะครับเนาะ แต่มันรถตรงนี้ไม่รู้รถเก๋งมันไปได้ไหมนะ ดูก่อน เพราะว่ามันจะเป็นหลุมนิดนึง จุดเนี้ย
จะมีลูกศรมือชี้คือรถเราอยู่จุดนี้
ไปไม่ได้หรอก ไปขวา
เราจะไต่ไปทางขวานะครับ เนี่ยถ้าเป็นรถเก๋งก็เป็นอย่างนี้แหละครับมันจะมีอุปสรรคนิดนึง มาถนนแถวนี้ จะมีตรงนี้แหละ มันจะลัดมา <coughs> ครับคนเมืองหนาวจะถ่ายตรงนี้ก็คือจะให้มันทะลุไปเส้น จะเอาให้มันออกเส้นตรง เขาเรียกโนนเมืองเลยนะครับถ้าใครเป็นโนนเมืองคงจะรู้แล้วแหละว่าโนนเมืองอยู่ตรงไหน หลายๆคนคงรู้ทางละ ทางไปโนนเมือง โอ้มีรถหกล้อวิ่งด้วยเส้นนี้นี่ไง มาถึงตรงนี้นะครับมันจะเป็นทางแยกอีกนะ
พอเราถึงจุดนี้เขาเรียกว่าแยกบ้านหินตั้งแต่เราจะวิ่งตรงไปเลย
ครับเป็นทางแยกอีกแต่เราจะตรงไป แบบนี้ตรงนี้นี่ แยกครับ
ออก
ก็ถ้าไปขวาเป็นหนอง
หนองด้วง
หนองหินตั้งใช่ไหมชื่อหินตั้งแต่เราไม่ไปหนองหินตั้งเราจะตรงไปเลย คือถ้าตรงไปเนี่ยแหละมันจะทะลุออกอบต.อุทัยสวรรค์เลยทันทีนะครับ อย่างคนเมืองหนาวก็จะเอ่ยถึงก็ถือว่าอย่างพูดถึงว่าวันที่มันก่อเหตุวันนั้นที่มีเหตุ ก็คือเส้นนี้ใกล้ที่สุดนะครับ อุทัยสวรรค์ใกล้ที่สุดเส้นนี้ ก็คือลัดออกจากเอราวัณเลยครับตรงนี้ ไป มันจะซับซ้อนนิดนึงถ้าไม่ใช่คนพื้นที่นะครับบอกเลยว่ามันจะซับซ้อนนิดนึง เดี๋ยวมันจะวิ่งไวหน่อยนะครับเพราะว่าลดต้นทุนวิดีโอเรา <laughs> เปลืองพื้นที่นะครับเราก็ต้องวิ่งไวหน่อยเนาะตอนนี้มันเหลือแค่ เนี่ยเห็นไหม เหลืออีกแค่4 กิโลครับจะถึงออก บ้านอะไรนะบ้านบัสนะ
อืมหนองด้วง หนองด้วง
ครับอันนี้คนเมืองหนาวจะย่นวิดีโอนิดนึงแต่ว่าเส้นถนนผมก็ยังอยู่ตรงเส้นนี้อยู่ดี นะครับเส้นที่ว่าออกมาจากหนองหินตั้งหนองหินตั้ง นะครับ มันก็วิ่งมาแบบนี้นะครับวิ่งเส้นเดียวเลยยาวมาเลยจากตรงแยกตรงนั้นนะ มาเลยมันจะมีแยกอีกข้างหน้าเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวจะถึงแล้วก็คือกลัวทุกคนจะงงตรงนี้ ถ้าไม่ใช่คนที่เคยวิ่งนะครับโอ้ บอกเลยว่ายังไงก็งงครับมาเส้นนี้ยังไงก็งง แต่ว่าเอาคลิปคนเมืองหนาวเป็นตัวประกอบด้วยก็แล้วกัน เดี๋ยวผมจะจับไอ้ปักหมุดไว้ด้วยปักหมุด GPS ให้ดูด้วย นี่ พอวิ่งมาจากเส้น หนองหินตั้งนะครับเมื่อกี้แล้วมันมาถึงแยกตรงนี้ นะครับแยกตรงนี้เราจะเลี้ยวไปทางขวาจะมีถนนบังคับอยู่ ถนนมันจะทำเป็นถนนเหมือนบังคับไปอยู่เพราะว่าถ้าไปซ้ายมันก็จะเป็นถนนแบบนี้ครับ แต่นี้เราจะไปขวา คือถนนบังคับหมายความว่าเราดูจากเส้นจราจรนะครับ นี่เส้นจราจรสีเหลืองอยู่ที่ตรงกลางถนนน่ะ มันจะบังคับพาเราวิ่งไป ให้สังเกตตรงนี้ถ้า ถนนน่ะถ้ามันไม่ใช่เส้นหลักอ่ะมันจะไม่มีเส้นจราจรสีเหลืองอยู่ตรงกลางนะครับสังเกตดูดี มันจะหมดไปตัวนี้มันจะวิ่งมามันก็เป็นเส้นไปตามถนนของเส้นที่เขาวิ่งอยู่ตอนนี้นะครับ คือเส้นที่ผมมาเนี่ยเป็นแบบนี้เลย ตอนนี้เรามาแล้วนะครับใกล้จะถึงบ้านหนองด้วงแล้วนะครับนี่ ว้าว แต่จะเข้าบ้านหนองด้วงแล้วนะครับ ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่ซับซ้อนครับ เพราะว่าถนนเขาไม่มีลาดยาง นะครับ โอ้ซับซ้อนน่าดูเลยครับ แต่ตอนนี้คือมันเป็นทางลาดยาง มันก็น่าจะผ่อนคลายลงไปนะครับ นี่มาถึงบ้านอะไร วังปทุมนะครับ พอมาถึงวังปทุมแล้วไปอีกนะครับ ไปอีก วังปทุม จะเป็นทางโค้งนะครับ นี่คือที่คนเมืองหนาวว่าถนนให้สังเกตตรงเส้นเหลืองตรงกลาง มันจะไปทางไหนมันจะวิ่งไปอย่างนั้น คือเส้นหลักนะก็มีเส้นเหลืองไปเรื่อย ถ้ามันไม่วิ่งเข้าบ้านนะครับ ถ้ามันวิ่งเข้าบ้านเลยแสดงว่ามันต้องไปทางนั้น คือเส้นหลักนะครับไอ้จุดหมายที่เราดูเส้นเหลืองถนนน่ะ นี่ครับเส้นตรงกลางน่ะ ก็คือความหมายที่คนเมืองหนาวบอก เส้นถนนทางลัดทางชนบทที่มันไม่ใช่ทางหลัก มันจะไม่มีเส้นเหลืองตรงนี้วิ่งไป ถึงมันมีทางตัดมันก็เส้นเหลืองมันก็ไม่ไปด้วยนะครับ ให้สังเกตตรงนี้ด้วย เนี่ย มันเขาก็มีเอกลักษณ์ของเขาอยู่นี่ สมมติเราจะเลี้ยวขวาเห็นไหม ถ้ามันไปทางซ้ายเราต้องไปทางซ้ายตามเส้นเหลือง ตอนนี้เราจะไปทางขวาตามเส้นเหลืองนะครับมันจะทะลุเส้นใหญ่ก็คือเส้นหลัก ถ้ามาอย่างนี้ปุ๊บนะครับ มันก็จะออกซ้ายเส้นกลาง มันจะไม่ตรงไป ถ้ามันตรงไปแสดงว่าเราต้องไปทางนู้นเห็นไหม ถ้ามันออกซ้ายปุ๊บเราก็ต้องไปนี่นะครับ นี่ โอเคป้ายกิโลเห็นไหมครับ ป้ายกิโลบอกว่า ห้วยนาหลวง 4 กิโล หนองด้วง 14 กิโลนะครับ แต่คือตรงเนี้ยคือบ้านยิงคือเรียกว่าหนองด้วงเนาะตรงนี้เนาะ หนองด้วง 14 หรือหนองด้วง0 กิโลเมื่อกี้นี่
ถึงแล้วหนองด้วงไง
ครับตอนนี้เราถึงบ้านหนองด้วงแล้วนะครับ ถึงหนองด้วงแล้ว ทีนี้จากหนองด้วงออกไป ทุกคนต้องมาดูนะครับว่าอีกกี่กิโลจะถึงตรงอบต.อุทัยสวรรค์ อ้าว นี่ คือผมใช้เวลาขับรถมาจาก โคกอีต้นนะครับเมื่อกี้นี่ ใช้เวลาแค่20 นาทีมาถึงตรงนี้ ใช่ไหม20 นาทีนะจากโคกอีต้น อันนี้คือวิ่งธรรมดานะครับถ้าวิ่งไม่ธรรมดาเนี่ยผมใช้เวลาแค่15 นาทีถึงถ้าผมจะเหยียบเป็นร้อยเลย ผมใช้เวลา15 นาทีผมถึงแนวอบต.ไม่เกิน15 นาที นะครับถ้าผมวิ่งจริงๆอ่ะ ได้เลยยังไงก็ไม่เกิน15 นาที อันนี้คือวิ่งชิวๆนี่ยังไม่ถึง20 นาทีมาถึงแล้ว อ้าว ครับก็ ถ้าเราใช้เวลามาจากโคกอีโต้นนะครับ เราจะใช้เวลาแค่ ไม่เกิน 20 นาทีนะครับ วิ่งแบบนี้ คืออันนี้คนเมืองหนาวพูดให้ฟังว่าถ้าอย่างวันที่เกิดเหตุวันนั้น ถ้าขับรถมาจะใช้เวลากี่นาทีจากโคกอีโต้นคือเขตเอราวัณ นะครับ แต่ถ้าขับจัดๆจริงๆยังไงก็ไม่เกิน 20 นาที ถึงนะครับอบต.อุทัยสวรรค์ นี่ ใกล้ละใกล้ละครับ คนเมืองหนาวเหยียบหน่อยเพราะว่าให้มันเป็นเหมือนปกตินะครับไม่ช้าหน่อยเอาแบบวิ่งรถปกติเหมือนทางใหญ่เลย เราไปถึงทางแยกตรงนี้อบต.อุทัยสวรรค์จะออกซ้ายไปแค่ไม่เกิน 700 เมตรซะด้วย อยู่ขวามือมาเนี่ยเส้นเนี้ย ก็คือไม่เกิน น่าจะไม่เกิน700 เมตร ไม่เกินถ้าประมาณอยู่ใน700 เมตรนี่แหละครับเดี๋ยวดูกัน700หรือ500 เมตรนี่แหละ จะถึงหน้าอบต.เลย ถ้าออกซ้ายไปนะครับมาถึงตรงนี้แล้ว เนี่ยตอนนี้เราใช้เวลาไปแค่โอ้ ถึง20 นาทียังไม่ถึงเนาะ ยังไม่ถึง20 นาทีซะด้วยครับ แต่วิดีโอคนเมืองหนาวก็ตัดยาวมานะครับมันเลยเวลาตามวิดีโอเราจะไม่ เป๊ะเท่าไหร่เพราะว่าผมเอาตามช่วง เนี่ยพอมาถึงแยกตรงนี้นะครับนี่จะมีลานมิตรผลอยู่ซ้ายมือ เราจะออกซ้ายไปเลยอบต.อุทัยสวรรค์นะครับ ได้ออกซ้ายไป นี่เราตีซ้ายไปเลย เนี่ยจะเป็นแยกตรงนี้ ถ้าเราออกขวาไป ก็จะไปหนองกรุงศรี วัดอะไรนะ
หนองกรุงศรี
วัดอะไรนะที่เราไปวันนั้น
หนองกรุงศรี
วัด
วัดราช
ลาด วัดลาดอะไรนะ
สามัคคี
วัดลาดสามัคคีไปนี่เลย สมมติเราออกซ้ายแล้วนะครับไป อบต.อยู่ตรงไหนนะครับเราจับเลยกี่เมตร เนี่ยจากจุดป้อมตำรวจตรงนี้นะครับ คือผมก็อยากเจาะลึกว่าถนนมันอยู่ตรงไหนแน่นอน มาแล้วครับ น่าจะประมาณ700เมตรน่าจะได้อยู่ จากแยกตรงนี้เนาะมาถึงหน้าอบต.
1 โล
นี่เขียนว่าองค์การส่วนตำบลอุทัยสวรรค์เห็นไหม
1 กิโลเมตร
ครับมา1 กิโลเมตรเอง เรากะไว้700เองประมาณ1 กิโลเมตรเขาบอกละ ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้ว นี่เห็นแล้วครับนี่เลย ก็ขวามือก็คืออบต.อุทัยสวรรค์ นี่เลยครับเราจะจับ GPS มาประมาณนี้แล้วเราให้ดูหน้าอบต.นี่ครับมันก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่เห็นไหม เห็นไหม ครับ นี่ครับมาถึงหน้าอบต.อุทัยสวรรค์เดี๋ยวผมจะขี่เลยไปนิดนึง นี่ครับ เราจะมาถึงตรงหน้าอบต.อุทัยสวรรค์แล้วตอนนี้นี่ องค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์ นะครับ มันจอดได้นะครับเพราะว่าเรา อบต.จะอยู่ตรงนี้ก็คือจากทางแยกมาป้ายมันบอกว่า1 กิโลเมตรเนาะทางแยกออกจากนั้นหนองด้วงเนาะ ครับก็คือใกล้ที่สุด นะครับ ที่คนเมืองหนาวขี่มา อันนี้ก็คือถนนตรงนี้นะครับลัดออกมาจาก เขาเรียกอะไรลัดออกมาจากเส้นโคกอีต้นเส้นเอราวัณนะครับ เอราวัณนี่คือเอราวัณหนองหิน คนเมืองหนาวก็จับกิโลให้ดูแล้วนะครับว่าจากเส้นโคกอีต้นเอราวัณ ที่วิ่งมาตรงนี้กี่กิโล เส้นอีต้นเอราวัณนะครับฟังนะครับเส้นโคกอีต้นเอราวัณ ก็คือเส้นเอราวัณหนองหิน เส้นเอราวัณหนองหินจะอยู่ระหว่างอำเภอเอราวัณตัดไปหาอำเภอหนองหินก็จะมีเส้นเดียว นะครับก็คือเส้นนี้คือทีนี้ผมมาจากระหว่างกลางของเส้นอำเภอเอราวัณกับระหว่างกลางหนองหินที่ว่าจะมีแยกโคกอีต้นแยกเดียวที่มีป้อมตำรวจ ซึ่งเราจะมุ่งหน้ามาที่อบต.อุทัยสวรรค์ใช้เวลานานเท่าไหร่ เมื่อกี้ผมไปดูกิโลเมตร9 กิโลเมตรนะครับ 18.9 กม.
18.9 ซะด้วยนะครับมาถึงตรงนี้มีจุด9อีกเพราะเราเอาตามเลขกิโลจับระยะทางเลยนะครับ ก็มาถึงหน้าอบตอุทัยสวรรค์ตรงนี้ แล้วเวลาโดยประมาณก็ประมาณ 20 นาที วิ่งประมาณ 60-70 นะครับรถ แต่ว่าถ้า speed เต็มที่เป็น 90 80 100เนี่ยน่าจะใช้เวลาประมาณ 15 นาทีมาถึงตรงนี้ จากแยกตรงนี้ใกล้มากนะครับ ใกล้มาก ก็คือ EP นี้แล้วคนจะมาหนาวจะเอาให้ดูด้วยว่าไอ้ GPS อ่ะ คือตรงนี้มันเป็นเส้นยังไงหน้าตา GPS เส้นถนนลัดมามีบ้านอะไรบ้าง ก็ดูในคลิปเลยว่ามีบ้านอะไรบ้างอบตอุทัยสวรรค์นี้วิ่งเส้นไหนได้บ้าง ที่มาถึงตรงนี้ได้เวลาแค่ไม่เกิน 20 นาทีเกิดเหตุนะครับ สมมุติไปในวันนั้น แต่วันนี้ EP นี้ก็ฝากกดติดตามด้วย EP หน้าเนี่ยผมจะต่อจากอุทัยสวรรค์ลัดออกเส้น สีบุญเรืองฝั่งแดงว่าไปถึงใช้เวลานานไหมเอาเวลาที่ปกตินะครับ แต่ว่าผมจะไปจบที่นนเมืองนะครับ เข้าอีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็คือเข้าจากทางศรีบุญเรืองนะครับ ที่ไม่เราไม่ต้องมาจากทางนี้ก็คือนากลางหนองบัวลำพูคือทางนี้ไม่ต้องมาไปก็ผม